สวัสดีเพื่อนๆนักลงทุนทองคำทุกท่านครับ กลับมาพบกันทางช่องทางต่างๆของ Gold Around นะครับ วันนี้เป็นช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์แรกของเดือนกรกฎาคมนะครับ ภาพรวมการเคลื่อนไหวของราคาทองคำในสัปดาห์ที่ผ่านมาถือว่ามีการปรับตัวขึ้นอย่างร้อนแรงนะครับ เมื่อวันศุกร์ราคามาปิดสามารถยืนเหนือ สองพันสามร้อยเก้าสิบ ดอลลาร์ได้ ทิศทางหลังจากนี้จะเป็นอย่างไรถือว่าน่าสนใจเลยทีเดียวนะครับ เดี๋ยวผมพูดคุยกับทางคุณภัทริน วชิรคพรรณ Chief Operation Officer ของทางบริษัทเล่งหงคอมมูนิตี้นะครับ มาดูกันว่าทองคำ gold spot มีโอกาสขึ้นไปแตะ สองพันสี่ร้อย หรือว่าไปยืนไปเหนือ สองพันสี่ร้อย ได้หรือเปล่านะครับ แล้วก็จะมีปัจจัยอะไรอีกบ้างที่ดันราคาทองคำให้ไปสูงกว่านี้นะครับ พูดคุยกับทางคุณภัทรินเลยครับ สวัสดีคุณภัทรินครับ
สวัสดีค่ะ
ถามคำถามแรกเลยครับ ถึงหรือเปล่าครับ สองพันสี่ร้อย
ถึงแน่นอนค่ะ
ถึงแน่นอนเนาะ
คาดว่าวันจันทร์เปิดมาน่าจะไปแตะเลยค่ะ
อือหือ อะไรอะไรถึงมั่นใจขนาดนั้นครับ
ค่ะ อืม เพราะว่ามันเลยแนวต้านที่บอกอะค่ะ ก็คือว่ามันทะลุ เอ่อ บริเวณ สองสามสี่ศูนย์ สองสามห้าศูนย์
อืม
ขึ้นมา แล้วก็แนวถัดไปอีกก็คือบริเวณ สองสามแปดศูนย์ ถึง เก้าศูนย์ นะคะ ตอนนี้มันประมาณ
อืม
เก้าหนึ่ง เนาะ
อือฮึ
ซึ่ง ก็ แล้วก็ด้วยตัวเลข ด้วยความน่าจะเป็นของ Fed Watch ทู ด้วย เอ่อ นักวิเคราะห์ทุกท่านนะคะ ซึ่งตอนนี้ความน่าจะเป็นที่ว่าจะลดดอกเบี้ยในเดือนกันยาเนี่ยสูงขึ้นถึง เจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์ แล้วตอนนี้
อืม อือฮึ
ค่ะ ซึ่ง เอ่อ ก็ทำให้ ทำให้ เอ่อ ราคาทองพุ่งขึ้นเนี่ยแหละค่ะ เพราะว่าด้วยตัวเลข Non Farm แล้วก็ด้วย เอ่อ สิ่งที่ท่านประธานเฟดออกมาพูดเนี่ยนะคะ เหมือนกับยังไม่ฟันธงก็จริง แต่ว่าเหมือนให้ความ ให้ความหวังประมาณว่าท่าน
อืม
ท่านพูดว่า เอ่อ แนวโน้มของ เอ่อ อัตราเงินเฟ้อเนี่ยเป็นไปในทิศทางที่
ดีขึ้น
เอ่อ ที่ดีขึ้นที่น่าพอใจอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งแต่ว่าก็ยังขอดูอีกนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่ามัน มันก็เหมือนเป็นในเชิงบวกกว่าทุกๆครั้งที่ผ่านมา แล้วก็ เอ่อ ตอนนี้นักลงทุนนักวิเคราะห์ทุกท่านก็คือมองว่าน่าจะลดดอกเบี้ยสองครั้ง เพราะงั้นทุกอย่างมัน มันเป็นไปในทิศทางนี้ แล้วมันก็ด้วยเทคนิคทางด้านเทคนิคด้วย มันก็เบรกแนวต้านที่เราบอกกันเอาไว้อยู่แล้ว เพราะงั้นพอมันเบรกตรงเนี้ย ค่อนข้างมั่นใจว่าจันทร์หรืออังคารเนี้ยน่าจะไปแตะ สองพันสี่ร้อย แน่ๆค่ะ
อือฮึอือฮึ
แต่ว่าจะทะลุขึ้นไปไหม ก็คิดว่าน่าจะทะลุนะคะ น่าจะไปแถวๆ สองสี่สองศูนย์ ก่อน อย่างเงี้ยค่ะ
อืม อือฮึ
ใช่ค่ะ
คือตอนแรกเราดูกัน สองสามแปดแปด สองสามแปดสอง เนาะ ว่าเออตรงตรงนั้นเป็นถึงเป็นแนวต้านใหญ่ทีเดียวว่าว่าว่ามันว่ามันจะยืนได้หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ค่ะ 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 ใช่
แต่เมื่อคืน <coughs> แต่เมื่อคืนมันยืนได้
ก็ผ่านมาแล้ว
มัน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 จะย่อก่อนไหมคุณไม่ได้มันจะย่อลงมาก่อนไหมแล้วค่อยไปหรือว่าไปเลย
เอ่อ มอง ส่วนตัวมองว่าด้วยความที่วันศุกร์ที่ผ่านมามันเป็น Non-Farm อะนะคะ แล้วก็มันจะ
อืม
ตัวเลขที่ค่อนข้างมีผลกระทบตลอดเลย จริง ๆ ตัวเลขที่ออกมาเนี่ยมันเป็นผสมนะคะ ระหว่างดีกับไม่ดีนะคะตัวเลข
อือ ๆ ๆ
เมื่อวาน แต่ว่าเหมือนกับไอ้ตัวที่มันไม่ดีเนี่ย ซึ่งก็คือตัว Unemployment Rate เนี่ย มันขึ้นมาเป็น
อือ ๆ ๆ ๆ
สี่จุดหนึ่ง ซึ่งตัวเลข สี่จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เนี่ย มันเป็นตัวเลขที่ เอ่อ ตอนโควิดเลยค่ะ ตอนปลายของโควิด
อืมๆ
ก็คือช่วงปี ปลายปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ
อืม
ตั้งแต่ครั้งนั้นไม่มีครั้งไหนสูงไปจนถึง สี่จุดหนึ่ง เหมือนครั้งนี้ เพราะงั้นไอ้ตรงเนี้ยมันเป็นข้อกังวลที่ว่าเฟดควรจะเร่งลดอัตราดอกเบี้ยได้แล้ว อย่างเงี้ยค่ะ เพราะงั้น เอ่อ ด้วย ด้วย ด้วยตัวเลข Non-Farm ที่เพิ่ง ถ้า ถ้าวันศุกร์ที่ผ่านมาไม่ใช่ Non-Farm เนี่ยเราอาจ อาจจะไม่ได้พูดแบบนี้นะคะ แต่เพราะว่า
อืม
เอ่อ เมื่อวานนี้มันเป็น Non-Farm แล้วมันมักจะมีผลกระทบมาถึงวันจันทร์ตลาดเอเชีย อย่างเงี้ยค่ะอา
อืมๆ
เราก็เลยมองว่า เอ่อ น่าจะขึ้นต่อก่อน
ก็คือ ก็คือตลาดเอเชียรับข่าวไปก่อนใช่ไหมครับ
ใช่ ๆ ใช่ค่ะ
แต่จริงๆแล้ว จริงๆแล้ว Non-Farm เองก็ ก็ไม่ได้ ไม่ได้เลวร้ายเนาะ แต่ว่าไอ้ตัว ไอ้ตัวอัตราการว่างงานอะที่มัน ที่มันเลวร้ายถูกไหม
ใช่จริง ๆ Non-Farm ออกมา ตัว Non-Farm ออกมาดี แต่ตัวที่ไม่ดีคือ
อืม
Unemployment Rate ซึ่งมัน จริง ๆ มัน เขาก็คาดการณ์ว่า สี่ สี่จุดศูนย์เปอร์เซ็นต์
ใช่
น่ะนะคะ
ๆ ๆอืมมัน
แล้วมันออกมา สี่จุดหนึ่ง แต่ว่าพอ พอดีว่าตัวเลข สี่จุดหนึ่ง เนี่ย มันไม่ได้เกิดขึ้นมา สองสาม ปีแล้ว ตั้งแต่ช่วง
อืม
ช่วงโควิด ปลายโควิดเลย ก็คือปี สองพันยี่สิบเอ็ด ช่วงตุลาพฤศจิกาแถวนั้น มันก็เลยเหมือนกับว่าตัวเนี้ยเป็นตัวที่ เอ่อ จุดประกาย ให้
อื
ให้ดอลลาร์มัน
ม ๆ ๆ
มันอ่อนลง แล้วก็มันก็เป็นผลต่อเนื่องว่ามันหนุ หนุนราคาทอง อย่างเงี้ยค่ะ
ครับ เออ แต่กว่าจะไปถึงกันยาเนาะ มันก็จะมีปลายเดือนนี้ที่จะมีประชุม
อาก็เป็นไปได้ ก็อาจจะมีย่อ
เอฟโอเอ็มซี
อาจจะขึ้นแล้วก็ย่อแถว ๆ นี้ไปก่อน ถ้ามันเบรก เอ่อ ถ้าย่อเนี่ยก็อยากจะให้ย่อซื้อแถว ๆ สัก เอ่อ สองสามห้าศูนย์ หกศูนย์ แถวเนี้ยถ้านั่นก็สม
อืม
ก็ ก็ควรที่จะเข้าซื้อค่ะ
ไม่ ไม่ ไม่ลงลึกแล้วใช่ไหม ไม่ ไม่กลับไป สองพันสามร้อย
<chuckles>
ไม่กลับไป สองสองแปดศูนย์แล้วใช่ไหม
ยกเว้นว่าพลิกล็อก คือกันยาไม่ลดดอกเบี้ยค่ะ อันนั้นคือลงแน่
อืม อ่า มัน มันก็มี
ๆอา
มันก็มีเป็น
ใช่ค่ะ
แต่ แต่จริงๆ ก่อนจะถึงกันยาเองผมว่า สิ้นเดือนนี้ก็น่าจะเห็นสัญญาณไหมครับ เฟดน่าจะส่งสัญญาณไหม
ใช่ อะ สัปดาห์หน้าก็จะมี เอ่อ เอ่อ ข่าวตัวตัวเลข
อืม
ตัวเลขเงินเฟ้อออกมา
พี ซี อี ใช่ไหม
ใช่ ๆ ๆ เดี๋ยวนะคะ สัปดาห์หน้าพฤหัสศุกร์เลยค่ะ
อือฮึ
จะมีตัวเลขออกมาก็เป็น ก็น่าติดตามตรงนี้อยู่
พี ซี อี กับพี
ว่า
พี ไอ ป่ะครับใช่ไหมถ้าผมจำไม่ผิดใช่ไหม
เอ่ อวันวันเป็น
หรือว่า G
ซี พี ไอ กับ พี พี ไอ ค่ะ
อ๋อ อ๋อ C ซี พี อาร์ อ๋อใช่เพราะ ซี พี อี มันมันอยู่ช่วงปลายเดือนเนาะมันมันก่อนมันก่อนประชุมโอ้
ค่ะ
ซี พีไอ
ค่ะ
ก็น่าสนใจเนาะ
ใช่ค่ะ ค่ะ เป็นตัวเลขสำคัญเลยพฤหัสศุกร์
อือฮึ อือฮึ
ค่ะ
ก็คุณภัทรินมองมองถ้าเกิดมันทะลุสองพันสี่ได้ไป High ไหมไป record ไหม
เป็นไปได้เลยค่ะว่า สองพันสี่ร้อยยี่สิบ ก่อน แล้วถ้าผ่านก็ สองพันสี่ร้อยห้าสิบ แน่ๆ ค่ะ
อือฮึ
ตามนั้น
ปัจจัยปัจจัยที่มันทำให้ให้ให้มัน drive ขึ้นมาแรงขนาดนี้เศรษฐกิจตัวเดียวไหมมีอย่างอื่นที่คุณภัทรินมองไหม
จริงๆแล้วอะที่เราคุยกันมาตลอดเนาะว่า เอ่อ ทางเล่งหงเนี่ยมองว่าถือฝั่งซื้อเถอะค่ะเพราะว่ามันยังไม่เริ่มลดดอกเบี้ยเลยเนาะ
อืมอืม <chuckles>
แล้วข่าวอะ
อืมอืม
ถ้าเราประมวลกันจริงๆอะ มันมีข่าวในทิศทางเชิงบวกต่อทองคำมากกว่าทางลบ
อืม
มาตลอดเวลานะคะ แต่ว่า
อือฮึ
แน่นอนมันมีการยื้อข่าวสองฝั่งกันไปกันมา ก็จะทำให้ราคาอยู่ในช่วงไซด์เวย์รอเอาฝั่งไหนก่อนดีอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าถ้าเอามาถ่วงน้ำหนักกันแล้วเนี่ย เราจะเห็นได้ชัดเลยว่าทางที่หนุนทองเนี่ยมันมีข่าวเยอะกว่าจริงๆ ทั้ง
อืมอืม
ทางด้านภูมิรัฐศาสตร์เอ่ย ทางด้าน เอ่อ สำคัญที่สุดก็คือเรื่องการลดอัตราดอกเบี้ย แล้วก็เศรษฐกิจทั่วโลกอย่างเงี้ยค่ะ มันมี
อืม
หนุนทองทั้งนั้นเนาะ แม้กระทั่งประเทศไทยเองเนี่ย เอ่อ ทุกคนก็ ก็ ก็ได้พูดกันออกมาแล้วว่าอย่าง อย่าง อย่าง เอ่อ ของเราเองทางทาง
ครับ
ก็ ก็บอกว่าแบบ เออ เศรษฐกิจอาจจะไม่ได้ดีอย่างที่เคยเป็น
อืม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 
เอ่อ ธนาคารของเราอะนะคะเพราะ
อาอาอา
เพราะงั้น เอ่อ มันก็จะมีแต่ข่าวหนุน หนุนทองคำอะนะคะ เราก็เลยมองว่ายังไง เอ่อ ถือฝั่งซื้อก็ปลอดภัยกว่าแน่ๆ อย่างเงี้ยค่ะ
อือฮึแต่จริงๆผมก็เคยมีคนบางพูดบางคนนะว่าราคาทองคำขึ้นนักนักลงทุนอาจจะดีใจนะแต่จริงๆนั่นแสดงเห็นสภาพเศรษฐกิจแย่จริงๆเลยนะคุณไม่เรียนถูกไหม
ใช่ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ มันเป็น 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 เอ่อ เหมือนผกผันกันน่ะค่ะ พอ พอเศรษฐกิจแย่ก็คือ
อืม
เอ่ออย่างค่าเงินมันก็จะอ่อน ใช่ไหมคะ พอค่าเงินอ่อน ราคาทองมันก็จะสูง ราคาของก็สูง อย่างเงี้ยค่ะ
อืมเอ้ยคุณ
จะเป็นแบบนี้
คุณแม่ผมถามหนึ่ง ซี พี ไอ มันคาดการณ์ออกมาเท่าไหร่ครับ
Core ซี พี ไอ นะคะศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์
ครับ
นะคะ เท่าเดิม
อือฮึ
คาดการณ์เท่าเดิม
อ๋อเท่าเดิมเนาะ
ค่ะ ส่วน ซี พี ไอ เอ่อ Month to Month นี่ก็คือเพิ่มขึ้นมา
อือฮึ
การ ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะคะ เดิม ศูนย์จุดศูนย์
อืมอืม
ส่วน ซี พี ไอ เอ่อ อีกตัวหนึ่ง สามจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เดิม สามจุดสาม ค่ะ
อืมเขาลดลงเนาะ พี พี ไอ ลดลง
ใช่ ใช่ค่ะ
ก็บวกตัวลบตัวอีกเหมือนเดิม
ใช่ค่ะ ใช่
อือฮึตอนตอนนี้กลยุทธ์เล่งหงก็คือรอย่อซื้อ
ย่อซื้อค่ะ แต่ว่าก็อย่างที่บอกว่าวันจันทร์วันอังคารมีโอกาสที่จะ
ที่ดีขึ้นไปก่อน
ดีดขึ้นไปก่อน ใช่ เพราะว่ามันก็ส่วนใหญ่มันจะกระทบมาจากวันศุกร์อย่างเงี้ยค่ะ
อืม รับแรกแถวไหนแถวไหนอะคุณภัทริน
รับแรกก็จะเป็นแนวต้านเดิมอะนะคะ เอามองถ้วนๆก็ สองสามแปดศูนย์ แถวๆนั้น
โอเคแล้วก็รับรับ
นะคะ จุดรับถัดไปประมาณ
รับรับถัดไป
สองสามห้าศูนย์
โอเคแล้วต้านต้านข้างบน
สามสี่ห้า ต้านตอนนี้เรา สองพันสี่ร้อย นี่มันใกล้
ใกล้เกินไปไหม <chuckles>
มากๆแล้ว ใช่ ค่ะ <chuckles> มองเป็น สองพันสี่ร้อยยี่สิบ ดีกว่าค่ะ สองพันสี่ร้อยยี่สิบ
อ๋อ
ค่ะ แล้วก็สองพันสี่ร้อยห้าสิบ
อืม
ค่ะตามลำดับ
ก็คือไป Record High เดิมเนาะ
ใช่ค่ะ
มีโอกาสไปถึงไหมครับ
มีโอกาสแน่นอน
เฮ้ย ผมเพิ่ง เออ ผมเพิ่ง ผมลืมถามอีกอย่างหนึ่ง <tsk> เรื่องสงคราม
ค่ะ
ตะวันออกกลางตัวนี้ ตัวนี้อีก เป็นอีกปัจจัยไหมที่ทำให้ราคาทองคำขึ้นมาสตรองขนาด
สงครามทุกที่ แน่นอนค่ะ สงครามทุกที่ ถ้ามีข่าวใด ๆ ออกมาเนี่ย หนุนทองคำอย่างเดียวเลยค่ะ
อืม อือฮึ
ทิศทางเดียวเท่านั้นก็คือหนุนทองคำ เพราะว่าพอมีข่าวสงครามเนี่ย มัน มันก็คือ คนก็จะไม่ คนก็จะมองว่า Safe Haven ก็คือทองคำ เพราะงั้น
อือ ๆ ๆ ๆ
ไม่ว่าจะสงครามที่ไหนก็แล้วแต่ค่ะ
อืม ผมเพิ่งก่อน ผมเห็นข่าวแวบ ๆ เนาะ ที่มีการสังหารผู้นำกลุ่ม Hezbollah อะไรพวกเนี้ย แล้วก็มีการตอบโต้กัน เอ๊ะ แต่ผมก็ยังงงว่า เอ๊ะ ทำไมข่าวมันเงียบเหลือเกิน มัน <tsk> เออมันเป็น
ข่าวไม่ค่อยดังใช่
ใช่ ๆ มัน ผม ผมยังประหลาดใจมากว่า เอ๊ะ ทำไมข่าวมันเงียบเหลือเกิน ทั้ง ๆ ที่สังหารแบบแกนนำกลุ่ม กลุ่มกลุ่มการเคลื่อนไหวการเมือง
ค่ะ
ตอนแรกก็คิดว่า เฮ้ย เป็นปัจจัยนี้หรือเปล่าวะ ที่ทำให้ราคามัน drive ขึ้นมาค่อนข้างจะแรงเลยทีเดียว อะไรทำนองอย่างเงี้ย เออ
น่าจะเป็นเมื่อคืน อัน อันที่ drive เมื่อคืนเยอะ ๆ ก็คือตัว สี่จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เนี่ยค่ะ
อาๆ ๆ เป็นหลักเลยนะ
ค่ะ
เป็นหลักเลยก็คือก็คือตอนนี้
ใช่ค่ะ
โฟกัสหลัก
ตัว Unemployment
ๆ ก็คือเรื่องของ อ่า เศรษฐกิจสหรัฐใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ เรื่องเศรษฐกิจสหรัฐมากกว่า
อืม ทองไทยครับ
ค่ะก็วันนี้ก็สี่หมื่นหนึ่งทะลุมาแล้ว
มองกรอบยังไงดี อามาแล้ว
ค่ะ
อืมๆ
เอ่อ สี่หมื่นห้าร้อย จริง ๆ แบบสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี้ย ก็ ก็ ก็เห็น เห็นอยู่เนาะ ตั้งสัปดาห์ที่แล้ว
อืม
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็มองว่าตรงนั้นน่ะซื้อได้เลยจริง ๆ สี่หมื่นห้าร้อย แต่ว่า ม สัปดาห์นี้มองว่าน่าจะไปแตะ สี่หมื่นหนึ่งพันห้าร้อย ได้
อืม ถ้าเกิดมันไปสะ
ค่ะ
ถ้ามันไป สองพันสี่
ใช่
สองพันสี่ร้อยยี่สิบอะไรงี้ใช่ไหมครับ?
ยกเว้นว่าค่าเงินบาทมันจะแข็งขึ้นมาก ๆ อะนะคะ ก็ต้องดูค่าเงินบาทประกอบไปด้วย
อืม
ค่ะ
แต่ค่อย แต่ก็ยัง อ้าว ก็ มันก็สวน สวนทางกับดอลลาร์ถูกไหมครับ
ใช่ๆเพราะว่าเท่าที่เห็น
ถ้า เพราะปัจจัยภายในประเทศที่ทำให้มันแข็งเพิ่มเติมคงไม่มีมั้งถูกไหมครับ?
ไม่มีค่ะ ไม่มี มัน มันมันแค่แปร
อือฮึ
แปรไปกับดอลลาร์เท่านั้นเอง
อา อย่างงี้ทองไทยรับเท่าไรครับ?
เอ่อ ตอนนี้ขอรับแลกที่เป็น สี่หมื่นแปดร้อย ก่อน
ครับ
ค่ะ แล้วก็เป็น สี่หมื่นห้าร้อย
สี่หมื่นสองร้อย สี่หมื่น นี้เลิกหวังไปก่อน ใช่ไหม <chuckles>
<chuckles> ไกล ไกลไปนิดหนึ่งไกลเลยค่ะใช่ๆ
ไกลไปแล้วเนาะ ไกลไปแล้วเนาะไกลไปแล้ว
ไกลเลยค่ะ
ด้านบนเท่าไรครับ?
เอ่อ สี่หมื่นหนึ่งพันห้าร้อย ค่ะ แล้วก็ สี่หมื่นหนึ่งพันแปดร้อย
โอ้โฮ ไปเยอะพอสมควรเลยนะหุ้น
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ไอ้ อันนี้ อันนี้คือเราพูด เราต้องดูค่าเงินบาทประกอบด้วยใช่ไหมครับ ไอ้ตรงนี้
ใช่ค่ะ ใช่ เราต้องดูค่าเงินบาทว่า อะ สัปดาห์หน้าเนี่ยจะเป็นยังไง
อืมโอเคก็เอากรอบกว้างๆนี้ไปก่อนแล้วกันนะครับ
ค่ะ
ว่ามันจะไปได้ถึงหรือเปล่านะครับ
ค่ะ
โอเคขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ต้องขอบคุณคุณภัทริน วชิรคพรรณ Chief Operation Officer ของทางเล่งหงคอมมูนิตี้นะครับที่มาร่วมพูดคุยกับ Gold Around วันนี้ คุณภัทรินบอกครับโอกาสขึ้นไปแตะ สองพันสี่ร้อย เมื่อเปิดสัปดาห์มามีโอกาสเป็นไปได้สูงนะครับเพราะว่าตลาดเอเชียน่าจะตอบรับกับตัวเลขเศรษฐกิจที่ประกาศเมื่อวันศุกร์นะครับโดยเฉพาะตัวเลขการจ้างงานโดยที่อัตราการว่างงานนี้แตะ สี่จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับสูงตั้งแต่ช่วงหลังจากเกิดวิกฤตโควิดนะครับทำให้มีแนวโน้มที่เฟดจะปรับลดดอกเบี้ยได้ในเดือนกันยายนนี้นะครับแต่เกิดแต่เกิดว่าทะลุ สองพันสี่ร้อย แล้วเป้าถัดไปคุณภัทรินมองไปไกลถึง สองพันสี่ร้อยห้าสิบ นะครับก็มีโอกาสเป็นไปได้เช่นกันนะครับเพราะว่าช่วงนี้ถือว่ามีปัจจัยหนุนทองคำค่อนข้างเยอะส่วนทองไทยยืนเหนือ สี่หมื่นหนึ่งพัน ได้เป้าถัดไป สี่หมื่นหนึ่งพันห้าร้อย แล้วก็ สี่หมื่นหนึ่งพันแปดร้อย ตามลำดับนะครับแต่ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับค่าเงินบาทด้วยนะครับว่าจะแข็งค่ามารับมากน้อยแค่ไหนนะครับอันนี้คือข้อมูลที่ Gold Around หยิบยกมาฝากกันในวันนี้นะครับถ้าชื่นชอบรบกวนฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องทางต่างๆเพื่อเป็นกำลังใจกับทีมงานด้วยนะครับขอบพระคุณที่ติดตามสวัสดีครับ